สวัสดีค่ะ หมอแดนค่ะ ดิฉันมีที่อยู่หมื่นกว่าไร่ค่ะ ดิฉันไม่เคยปลูกแตงโมเลย พอดีดิฉันเป็นลูกเศรษฐีค่ะ หล่อนะคะ หมอแดงอีสานการทำเกษตรเข้าเรื่องดีกว่าค่ะ ดิฉันเป็นมือใหม่ในการปลูกแตงโมไม่เคยปลูก และการดูแลเลยตอนนอ นี้ดิฉันมีคำถามที่อยากให้คุณหมอแดน คนรูปหล่อช่วยแนะนำหน่อยค่ะ คือฉันอยากทราบวิธีการต่อถังปล่อยปุ๋ย ไปทางสายหยดในแตงโมที่ดิฉันปลูกอยู่ค่ะ มีวิธีแบบง่ายๆ ที่ดิฉันสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายไหมคะ และไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องจุกจิกมากมายวุ่นวายหลายเรื่องจ้า เพราะดิฉันเป็นผู้หญิงค่ะ ไม่ค่อยจะมีกล้ามเนื้อสักเท่าไหร่ ต้องฝากคุณหมอแดนให้คำแนะนำด้วยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
อ๋อก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาต สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผม หมอแดนอีสานการทำเกษตรคนรูปหล่อที่ทุกๆคน รักและเอ็นดูเสมอ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะครับ ที่ปลูกมา และไม่เคยปลูกก็ตามทีนะครับ ที่นี่นะครับ เป็นแหล่งที่พี่น้องเกษตรกร ไว้ใจและยึดมั่นได้นะครับว่า ทุกคน มีสิทธิเท่าเทียมกัน นะครับในการดูแลจากผม คนรูปหล่อคนนี้นะครับ มาถึงเข้าเนื้อหาให้ไวในการทำที่ปล่อยปุ๋ยนะครับสำหรับ คำถามจาก FC ท่านหนึ่งนะครับที่ถาม หัวเรื่องนะครับว่า เขาเป็นมือใหม่ก็ไม่รู้จะปล่อยปุ๋ยยังไง จะต่อถังปุ๋ยยังไง ปั๊มน้ำก็อยู่ไกลโอ้ยท่อลำบากเหลือเกินดิฉันไม่รู้ผู้ชาย ไม่มีด้วยเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวดิฉันจะทำยังไงดีล่ะคะจะต้องโอ้ย ฉันแพ้กาวด้วยทากาวปุ๊บนี่เหม็นเป็นลมเลยค่ะ <laughs> มานี่ครับ เอาง่ายๆสูตรที่แบบว่า ฉบับ ที่ไม่มีข้อมูลไหนที่จะปรากฏในยูทูบเบอร์นะครับ สำหรับผมแล้วก็มาทำ ผมก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นว่ามันง่ายกับสิ่งที่เราคิดว่ามันยาก นะครับ ก่อนอื่น ไม่ต้องรีครับ ก่อนอื่นกดไลค์ก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ฝากแชร์ด้วยครับ ใครแชร์ได้บุญนะครับ ใครแชร์ได้บุญ ท่านมีถังแบตเตอรี่ที่บ้านไหม ถังแบตเก่าเนี่ยเขาโยนทิ้งตุ้มตามตุ้มตามเห็นไหมครับ เราปั๊มมันมา มันจะมีปั๊ม นะครับ อุปกรณ์การต่อนะครับ ถังแบตที่ไม่ได้ใช้แล้วที่มันเสียแล้วครับ มันไม่กี่บาท เอาปั๊มมันมา ปั๊มมันจะเป็นอย่างนี้ พอเราแกะออกจากตูดมันมาปุ๊บ มันจะเป็น ตัวปั๊มนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวปั๊มเนาะ มันจะเป็นตัวปั๊มแล้วก็ แบตเตอรี่เนี่ยเครื่องตัดหญ้านะครับ แบตเตอรี่นี้ก็คือของทางแบตนั่นแหละครับ นะครับนี่คือปั๊มจากปั๊มทางแบตเตอรี่นะจ๊ะ การที่เราจะใช้ ต้นทุนเป็นราคาสูงบางทีมันก็เวอร์วังอลังการโพดนะครับเพราะผมนั้นเน้นก็คือ ลดต้นทุนเพิ่มกำไรนะครับในการใช้ของเป็นและ รู้จักวิธีการใช้ นะครับ ขั้วแบตเนี่ยต่อยังไงก็ได้สลับซ้ายสลับขวามันก็ไปหมดครับ <laughs> แล้วก็ต่อสายเนี่ยลงถัง200ลิตรนะครับถัง200ลิตรเนี่ยเราจะปล่อยครอบคลุมตัวยาและปุ๋ยนะครับ เอาแล้วท่อเมนมันก็เป็นท่อเมนหลัก ปั๊มอยู่นู้นอยู่ประมาณ2กิโลปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำอยู่ไกลขนาดนั้นเลยกว่าปุ๋ยจะมาถึงมันโอ้ วุ่นวายเหลือเกินใช่ไหมครับ เราถึง อันนี้มันมาถึงท่อแยกเนาะก่อนถึงท่อแยกนะครับ ก็ จะมีอะไรครับ อันนี้ตัวดักปุ๋ยไอตัวดักกากตัวดักเศษผงนะครับ อันนี้คือ TV5 นะครับเจาะ ครับแล้วก็เสียบครับเวลาเปิดเวลาเราจะ ต่อแบตเตอรี่เนี่ยเราเปิดวาล์วตื้อก่อนนะครับ เอาแล้วมันจะไม่พุ่งเหรอหมอแดน ถ้ามันพุ่งผมจะมาพูดทำไมเรา <laughs> ใช่ครับ ต้องเข้าใจว่าแรงดันนะครับแรงดัน แบตเตอรี่แค่นี้ทุกคน ที่เขาน่ะ พูดกันน่ะว่ามันเป็นไปไม่ได้ไงเนี่ย คุณทำหรือยัง นะถ้ายังไม่ทำก็อย่าไปฟังเขานะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ฉลาดเลือกที่จะทำนะครับ เห็นปั๊มนี่ไหมครับ เราเปิดน้ำมาปกติครับปึ๊บ เปิดน้ำมาปกติเลยนะ เวลาเราจะต่อเราจะเปิดเราจะทำงานทำการเราจะปล่อยปุ๋ยไปแล้วก็ เปิดวาล์วตัวนั้นก่อนครับ แล้วก็เอาสายยางเล็กๆเนี่ยสายดำเนี่ยยัดเข้าไปเฉยๆครับผมยัดเข้าไปเฉยๆนะไม่เป็นไร แล้วพอเปิดปุ๊บมันก็จะ ปั๊มทำงานไหมก็ดูดน้ำมาตามสาย มันก็ดันเข้านี่ครับ เวลาปล่อยปุ๋ยเราจะจับเฉลี่ยนะครับ1ถัง2ลิตรเนี่ยปล่อยครอบคลุมเท่าไหร่กี่นาที จะหมดนะครับ พูดว่าผมให้ปล่อยปุ๋ย1ไร่อัตรา1ไร่ใช้ปุ๋ย1กิโลต่อ1ไร่ใช่ไหมครับ ปั๊มถังเนี่ยมันต้อง ได้1ไร่ใช่ไหมครับมันจะครอบคลุมใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นล็อกเราก็ต้องแบ่ง โซนกันครับ แบ่งเอาแบ่งแต่ล็อก นะครับทุกท่าน เพราะว่าทุกท่านเนี่ย วิธีปล่อยปุ๋ยแต่ละคนพิสดารมากสำหรับผมแล้วผมเห็นแต่ละคนทำแล้วผมก็รู้สึกว่า <laughs> หมอต้องรีบทำหมอต้องรีบทำเพราะว่าผมก็ ลืมทำไอ้หัวข้อตรงนี้เพราะว่ามือใหม่หลายคนเขาก็จะไปเปลืองต้นทุนกับ ข้อต่อ PVC ไปซื้อมาต่อเหมือนไอ้ต่ออาคารบ้านเรือน ต่อไปต่อมาตัดทิ้งอีก ใช่ไหมครับใช้เวนจูรี่ใช่ไหมตัวดูดปุ๋ยมันก็ ถ้าไม่เจอของ Super Product หรืออะไรนะกนกโปรดักนะ แบตเตอรี่มันก็หักเปาะใช่ไหม นี่เคลื่อนย้ายสะดวก ปั๊มน้ำปั๊มแบตเตอรี่ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไป ดมกงดมกาวครับ ดมไปดมมาไม่ต่อท่ออีกนะครับเปลือง เอาแบบนี้ครับง่ายๆพ่อแม่ เป็นผู้หญิงก็ทำได้ครับเนี่ย นะครับเป็นผู้หญิงก็ทำได้เพราะเราต้องรับผิดชอบชีวิตเรา 100% นะครับถ้าเรามัวแต่ไปหวังพึ่งพาคนอื่นมันก็จะทำให้เราโมโห พอเขาไม่ทำให้ก็ว่าเขาครับ ถ้าเขาทำให้ก็ว่าเขาดี เพราะฉะนั้น ในเมื่อเขาไม่ทำให้เราเราทำเองครับ มันจะไม่เป็นทุกข์ แหมหมอพระธรรมเข้ามาเชียว <laughs> นะครับ ถัง2 ลิตรนี่เคลื่อนย้ายมาครับปั๊มน้ำอยู่นู่นประมาณ2 กิโลครับปล่อยน้ำมาท่อเมน มาปุ๊บ เราเอามาตั้งไว้ใกล้ๆท่อแยกครับมันจะง่ายแล้วก็ใช้ระบบดัก อะไรครับดักเศษกากปุ๋ยสากฝุ่นสากละอองเพื่ออะไรครับป้องกันไปตันสายน้ำหยด นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ FC ท่านนี้ที่เป็นมหาเศรษฐีที่ทักเข้ามานะครับพูดคุยกับผม นะครับคลิปนี้ หวังว่าทุกท่านจะแชร์นะครับ ทุกคนเป็นส่วนหนึ่ง ที่เราจะได้ช่วยเหลือผู้คน พี่น้องเกษตรกร นะครับผมหมอแดนอีสานการทำเกษตรนั้น ขอเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างท่าน ตั้งแต่เริ่มต้นตลอดจนเก็บเกี่ยว ทุกการเดินทาง 65 วันถึง 70 วันนี้นะครับ ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ นะครับเพราะผมรู้ว่าปลายทางความสำเร็จนั้นทุกคนก็จากผมไปอยู่ดี ทำไมครับ เพราะว่าทุกคนปลูก1 ปีประมาณ2 รอบ <laughs> แล้วเขาก็หายไป นะครับ พอถึงโอกาสเวลาใหม่ก็กลับมาหากันใหม่ครับ กลับมาใช้บริการกันต่อ หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นคลิปที่ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ในการทำเกษตร ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผมครับ เพราะเราทุกคนเป็นคนเหมือนกันนะครับไม่มีใครที่เก่งที่สุด แต่ถ้าเราร่วมมือกัน เดินทางไปด้วยกันด้วยความจริงใจครับทุกอย่างนั้นนะครับสำเร็จ ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็สั่งสินค้าจากผมด้วยครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมอยู่ได้ครับ ถ้าผมอยู่ไม่ได้ถ้าทุกคน ไม่อุดหนุน <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ